คุณปัณณธรเดียวสูงเนินครับ
ก็กราบเรียนท่าน ประเสริฐบุญชัยสุขนะครับนายกเทศบาล นครนครราชสีมานะครับท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมนายศรีชัยเดียวสูงเนิน ขออภัยครับนายปณธรเดียวสูงเนินครับ จุดเริ่มต้นของคลิปนี้นะครับได้รับการเชิญชวนจากพี่ท่านหนึ่งนะครับให้มาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเป็นวัดศาลาลอยนะครับก็คือสถานที่นี้คือจะมี ทั้งสถานที่ เลาะกินเลาะเล่น ครบ ในที่เดียวเลยนะครับยังไงก็ ขอฝากติดตามเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับเรื่องราว
สวัสดีค่ะ เลาะกินเลาะเล่นเมือง Korat กับพี่เป๋าคนปังจะพาทัวร์เด้อจ้า วันนี้พี่เป๋าจะพามาเลาะเล่นกับวัดสารลอยตามมาเลยจ้า วัดสารลอยเป็นวัดเก่าแก่คู่เมือง Korat ที่ย่าโมกับปลัดทองคำผู้เป็นสามีสร้างขึ้นและยังเป็นสถานที่เก็บอัฐิของย่าโมอีกด้วยจ้ะด้านหน้าคือปลัดทองคำปลัดเมืองนครราชสีมาในอดีตจ้ะด้านหน้าโบสถ์คือเจดีย์บรรจุอัฐิและรูปปั้นย่าโมและย่าบุญเหลือเรามาขอพรย่ากันจ้ะ ต่อมาเป็นโบสถ์หลังใหม่ ออกแบบทรงเรือสำเภาโดดเด่นสวยงามไม่เหมือนใคร ภายในโบสถ์มีพระประธานปางห้ามสมุมาปล่อยปลากันจ้ะพี่เป๋าเลือกปล่อยปลาหมอ เพราะเชื่อว่าช่วยให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วก็เริ่มหิวแล้วจ้ะภายในบริเวณวัดยังมีคาเฟ่ไว้คอยบริการสำหรับทุกท่านด้วยจ้ะขอบคุณสำหรับการติดตามพบกับพี่เป๋าพาทัวร์ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า
อยากไปเนาะขอเสียงจากท่านคณะกรรมการนะครับเรียนเชิญนะครับที่ปรึกษาท็อปครับคุณไพบูลย์นะครับเรียนเชิญครับ
ต่อนะครับ เมื่อกี้ ที่ เป็นตัวแสดงนั้นเป็นลูกหลานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเสียงที่พากย์เป็นเสียงของ
เป็นเสียงของน้องเองครับน้องเป็นคน Korat โดยกำเนิดครับ
เรา ครับแล้วปณธรพูดคนไหนบ่
พูด Korat ได้นิดหน่อยครับ
นะครับ เพราะนั้นอันนี้มันเป็นคลิปพาเที่ยววัดสารลอยเนี่ย มันยังไม่ได้เที่ยว Korat นะครับถ้าเลาะ Korat เนี่ยมันน่าจะมีหลายจุดแบบนี้นะครับถ้ามีแค่สารลอยมันเป็นคลิป Korat เนี่ยนะเลาะกินเลาะเล่นเนี่ยนะ Korat เนี่ยมันน่าจะมีหลายที่กว่านี้ นะครับ